เพื่อนๆคะ ตอนนี้ปรินอยู่คนเดียวในพระอุโบสถ วัดเจ็ดยอด อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ปรินไม่ได้ตั้งใจเลย แต่ว่ามาเห็นสิ่งนี้เข้านะคะ แล้วก็รู้สึกว่า คือปกติเวลาไปตามวัดหรือว่าไปตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ตามพระวิหารหรือว่าศาลเจ้าใดๆอะค่ะ ก็จะเห็นลูกแก้วใหญ่ๆแบบนี้ ส่วนมากจะเป็นเรซินนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบ เป็นแก้วธรรมดานะคะ เสียงตี๊ดหายแล้ว <laughs> เมื่อกี้ดังไม่หยุดเลยนะคะ เป็นแก้วธรรมดา ทีนี้ปรินก็เลยต้องมาดูใกล้ๆค่ะว่าใช่ไหม เพื่อนๆคะ นี่ Quartz ค่ะ หินจริงๆค่ะ แล้วลูกใหญ่ใสสมบูรณ์ขนาดนี้นะคะ ปรินพูดเลยนะคะว่าไม่ธรรมดา ไม่ได้เห็นง่ายๆ ไม่ได้เห็นบ่อยๆ อย่าถามถึงราคานะคะ สำหรับลูกนี้ ดูค่ะ Quartz จริงๆค่ะ Quartz ค่ะ นะคะ ไม่ใช่เรซิน ไม่ใช่แก้วค่ะ ดูผลึกหินด้านในนะคะ ในฐานะของคนที่อยู่ในวงการหินมาเป็น10ปี นี่ค่ะ เย็นมากด้วยนะคะ เพื่อนๆคะ คิดสิ่งใดด้วยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จนะคะ ด้วยแก้วสารพัดนึกนี้ค่ะ สาธุ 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 ขอให้ทุกคนมีปัญญาสดใสสว่างใสประดุจแก้วนี้ ขอให้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ขอให้มีทิศทางแห่งการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ขอให้กลับสู่จิตเดิมแท้ อันพิสุทธิ์กระจ่างใส ดั่งแก้วสารพัดนึก Quartz นี้นะคะ ขอสติปัญญาถึงพร้อม ให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ ประกอบอาชีพการงานใช้ชีวิตทางโลกก็สำเร็จ และที่สำคัญขอให้มีความเจริญภายใน เจริญสติ เจริญสมาธิ เจริญศีลสมาธิภาวนา ให้ถึงพร้อมเป็นมรรคผลนิพพานสืบต่อไปกันทุกท่านนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ